สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ service หรือบริการตัวหนึ่งนะครับใน Binance ชื่อว่า Dual Investment นะฮะ ผมรู้สึกว่าตัว Product นี้นะครับ มันค่อนข้างโอเคเลยนะ ถ้าสมมติเราจะรอซื้อตัวเหรียญ Bitcoin หรือว่าเหรียญอื่นๆที่เราอยากสะสมนะครับในราคา ในราคาราคาหนึ่งแล้วกันนะฮะในมุมหนึ่งก็คือมันมันก็คือเป็นการเบทเหมือนกันนะครับถ้าราคามาถึงราคาที่เราจะซื้อเนี่ยเราก็จะได้ของนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยเราจะได้ยิวเป็นผลตอบแทนมานะครับจริงๆมันคล้ายๆ option เออผมเห็นตัว Dual Investment เนี่ยผมก็เลยไปถาม ChatGPT มานะครับ ก็มันก็บอกว่าคล้ายๆ option นะแต่ว่าไอ้จุดแตกต่างของมันก็คือ option เนี่ยเราสามารถจะออกได้เลยนะครับตัว Dual Investment เนี่ยมันจะมีเทอมมีเวลาของมันนะครับ ซึ่ง Dual Investment นะฮะก็มีอยู่ในหลาย Exchange เหมือนกันนะ ใน โอ เค เอ็กซ์ ก็เห็นนะครับคิดว่า Bybit เอ่อ Bitget อะไรพวกนี้มีหมดนะ เออ ก็ลองดูนะครับ ผมมี asset อยู่ใน Binance นะครับ ก็เลยจะมาทำให้ดูในนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้สมมติว่าเราสนใจที่จะซื้อ Bitcoin แล้วกันนะครับในกระดานที่เป็น spot เนาะเออเราอยากสะสมนะครับในราคาที่เราพอใจเออโดยทั่วไปเราก็ตั้งซื้อใน spot นะครับในเทรดใน spot ทั่วไปเนาะในกระดาน spot ทีนี้ถ้าสมมุติเรามาเล่นในมุมนี้ดูล่ะสมมติผมอยากจะซื้อ BTC อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนลงมาคู่ BTC ก่อนนะ บี ซี ยู เอส ดี ที แล้วกันนะครับถ้าใครมี ยู เอส ดี ซี ก็คู่นี้ก็ได้นะเราต้องการจะซื้อ buy low เนาะราคาที่มันต่ำที่เราต้องการนะครับ buy low ในราคาที่เราต้องการ sell เนี่ยก็จะเป็นใน part ของการขายนะครับแต่ผมจะใช้ในกรณีที่จะซื้อ buy low นะครับเราอยากจะสะสมตัว BTC เนาะในที่นี้มันจะมี settlement date นะครับก็คือเวลาที่จะครอบคลุมเงื่อนไขที่เราจะซื้ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวอย่างแล้วกันครับมันอาจจะงงๆนิดนึงนะสมมติว่านะครับตรงเนี้ยผมเลือกเป็นฟิลเตอร์มาที่น้อยกว่าสามวันนะครับน้อยกว่าสามวันคือจะจบ เงื่อนไขที่ผมจะซื้อนะ สมมติผมอยากจะซื้อ Bitcoin นะครับ ที่ราคา แปดหมื่นห้าพัน แล้วกันนะครับ นี่ ก็คือถ้ามาถึง แปดหมื่นห้าพัน ผมจะซื้ออยู่แล้วนะครับ ภายใน สาม วันนี้นะ ถ้ามันถึงนะ คือถ้าผมไม่มากดใน Dual Investment เนี่ย ผมก็จะตั้งใน Spot อยู่แล้วนะครับ ซื้อที่ แปดหมื่นห้าพัน ดูเทคนิคโน่นนี่นั่นมาแล้ว สมมุติอยากจะซื้อ แปดหมื่นห้าพัน นะครับก็ใส่ไป ทีนี้กลับกันนะครับ มันจะมีตัว เอ พี อาร์ ตรงนี้เนาะ ถ้ามันลงมาไม่ถึง แปดหมื่นห้าพัน หมายความว่ามันไม่จบ ที่ แปดหมื่นห้าพัน ในระยะเวลา สาม วันตรงนี้นะครับเทอมของมัน settlement date เนี่ย เราจะได้ yield หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็น เอ พี อาร์ ต่อปีนะ ทีนี้เวลาคิดเนี่ย เราต้องคิดเนื่องจากมัน สาม วันเนาะ ก็ต้องมาหารให้มันได้แค่ สาม วันนะครับ อ่า อันนี้คือคิดต่อปีจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ แต่ถ้าราคามันลงไปต่ำกว่า แปดหมื่นห้าพัน ล่ะ คุณก็จะได้ซื้อที่ แปดหมื่นห้าพัน อยู่ดีนะครับ แต่ เราไม่แคร์นะครับ เพราะยังไงเราจะตั้ง spot นะฮะ ซื้อที่ แปดหมื่นห้าพัน อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ถึงเราเอายิว แต่ถ้าถึงเราเอาของที่ แปดหมื่นห้าพัน ฟังดู ก็น่าจะ happy สำหรับทุกฝ่ายนะครับ อ่า แต่ถ้ามันลงไปคุณอาจจะจะเรียกว่าขาดทุนก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วที่ราคานี้นะครับ ไม่ถึงไม่เป็นไรเอายิวนะครับ ในระหว่างรอ โอเค ทีนี้สมมุติว่าเราจะเอาที่ราคานี้เนาะ นะฮะ ก็ให้กดที่ subscribe ตรงนี้นะครับ หรือใคร plan ที่จะซื้อไกลกว่านั้นนะครับ สมมติว่า เฮ้ย ฉัน วิเคราะห์มาแล้วนะฮะ ไม่ลงมาหลุด แปดหมื่น หรอกนะครับ อ่า ก็ขอซื้อที่ แปดหมื่น ใน สาม วัน ถ้าลงมาไม่ถึงคุณเอายิวไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เป็น ยู เอส ดี ที นะครับ อ่า เนื่องจากคู่ผมเลือกเป็น ยู เอส ดี ที นะ ถ้าคุณเลือกเป็นคู่ BTC ยู เอส ดี ซี คุณก็จะได้ยิวเป็น ยู เอส ดี ซี แทนนะครับ อ่า โอเคเนาะ อ่ะ สมมุติว่า ผมอยากจะซื้อที่เท่าไหร่ดี อืม จริงผมตั้ง spot ไว้ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แปดหมื่นห้าพัน อ่า ใน สาม วันนะ ถ้าลงมาถึง นะ ผมจะเอาที่ราคานี้แหละนะครับ สมมติว่าจะซื้อที่ อ่า สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับ อ่า ถ้าลงมาถึงนะ นี่ตรงนี้มันจะอธิบายอยู่นะ ถ้า above นะครับ ถ้า above แปดหมื่นห้าพัน เนี่ย เราก็จะได้ yield นะครับ ได้ yield แทน อ่า เนี่ย ก็จะได้ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ จาก ตัว เอ พี อาร์ ที่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แต่มันจะเฉลี่ยให้เรา สาม วันแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถ้ามันลงไปต่ำกว่า แปดหมื่นห้าพัน นะครับ เราก็ได้ BTC มาที่เท่านี้นะครับ ที่เท่านี้ อืมมันจะล็อกไว้ให้เราที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ถึงลงไปต่ำกว่า เราก็จะได้ซื้อที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะ มันก็เหมาะกับคนที่ที่อยากจะซื้อ spot ที่ราคานั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะไปเทรดแบบอื่นเนี่ยก็ก็อาจจะไม่เหมาะกับกลยุทธ์ Dual Investment นะฮะ โอเค ทีนี้นะครับสมมุติจะเอาที่ราคานี้เนาะกดถัดไปนะครับตัวนี้ enable auto compound invest อ๋อ อันนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรนะ มันอาจจะไปอยู่กระเป๋า Earn ให้เราอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรนะครับ วิทแปดชั่วโมงนะครับ มันก็จะคืนเงินคืน asset ของเรามาที่ spot account นะครับอ่ะทีนี้ข้อที่เราจะต้องเข้าใจเลยนะครับ ก็คือตัว product นี้นะครับ มันจะยกเลิกไม่ได้นะ ถ้าเรา subscribe ไปแล้วนะครับต้องรอให้ครบตัว settlement date นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ สาม วันเนาะเออ ก็นอกนั้นจะทำอะไรไม่ได้นะครับ มันยกเลิกไม่ได้อ่ะนี่ไปนะครับ มันก็จะ summary สุดท้ายให้เราเนาะ ถ้าเราโอเค เราก็กด understand ตึ๊ดๆๆไป แล้วก็ confirm นะครับ นี่ก็ confirm ไป ก็เรียบร้อยนะครับอ่ะประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากลองตัว Dual Investment นะครับ มีอยู่หลาย exchange นะ คิดว่าหลักการน่าจะเหมือนกันหมดนะครับอ่ะก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ สวัสดีครับ